สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ว่างๆตอนเย็นนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ว่างนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้นะครับ เอา100เดียวพอนะครับ องค์ละ100ไม่มีอะไรลงนะครับ ลงแก้เหงานะครับนี่พระไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้ไม่ถึง50องค์เลยมั้ง ลงแก้เหงาไปนะครับ องค์ละ100เดียวใครซื้อ2องค์ส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่ง50 บาท <coughs> ก่อนไปรับชมนะครับ นี่ ได้มานะครับ ไม่เหมือนได้มาใหม่ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า หรือว่าค้นเจอนานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่นานแล้วนะครับ เพิ่งค้นเจออยู่ในกล่องนะครับ ช่อละ300นะครับ ช่อละ300มี9องค์นะครับ นี่สนใจช่อไหนนะครับ ช่อละ300 บาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ที่กุแตกนะครับ นี่สวยๆทุกองค์นะครับ สวยทุกองค์นะครับ นี่ มีช่อ นี่ดูแล้วกันองค์ละ300แค่นี้แหละ ต่อไปมาองค์ละ100เริ่มกันเลย องค์ที่1ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เอา100เดียวนะครับ ต่อไปครับ องค์ที่2นะครับ ไม่รู้จะลงอะไรไม่มีอะไรลงนะครับ องค์นี้องค์ที่2ก็จะเป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ ต่อไปครับ องค์ที่3ครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่4นะครับอันนี้ก็ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัด100เดียวนะครับ100เดียว EP นี้ต่อไปครับ ใครซื้อ2องค์นะครับ ส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่ง50 บาทองค์นี้นะครับ องค์ที่5นะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่สภาพสึกๆนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่ ต่อไปครับ องค์ที่6ครับ พระรอดครับ พระรอดนี่ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่6บเดียถ้าเกิดดูสัก 2-3 ทุ่มไปแล้ว ผมน่าจะหลับแล้วนะ ผมก็น่าจะหลับแล้ว2 ทุ่ม 3 ทุ่มผมก็น่าจะหลับแล้วนะครับต่อไปครับ องค์ที่7นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เนื้อว่านนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดปี97นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่7ต่อไปองค์ต่อไปครับ องค์ที่8นะครับ <coughs> ปิดตานะครับ ปิดตาสายใต้นะครับ นี่นะครับสำริดนะครับสำริดกับเงิน องค์นี้องค์ที่8องค์ต่อไปครับ องค์ที่9นะครับ ก็จะเป็นเกศบัวตูมนะครับวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่10ก็จะเป็นของวัดเกตนะครับนี่นะครับวัดเกตนะครับ สมเด็จวัดเกตองค์นี้องค์ที่10องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับก็จะเป็นของหลวงปู่เผือกนะครับขุดสะใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่11องค์ต่อไปครับองค์ที่12นะครับ นี่ปิดตาสำริดกับเงินนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่12องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของหลวงปู่ภูนะครับนี่องค์นี้องค์ที่13นะครับเป็นพระของ หลวงปู่ภูวัดอินทารามนะครับ ต่อไปครับองค์ที่14นะครับก็อีกเช่นกันนะครับแต่อันนี้น่าจะเขาเรียกว่าพิมพ์สังฆจายนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่14ต่อไปครับ องค์ที่15พระรอดพิมพ์ใหญ่อีก1องค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่15องค์ต่อไปครับองค์ที่16ก็สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่นะครับ16สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติ ต่อไปครับ องค์ที่17นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่18นะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์เล็กนะครับนี่องค์นี้องค์ที่18องค์ต่อไปครับองค์ที่19นะครับ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติมีหูกุเก่านะครับนี่นะครับกุเก่าบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับนี่นะครับ19องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับเนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่20องค์ต่อไปครับองค์ที่21นะครับปิดตาวัดห้วยจระเข้เนื้อเมฆพัดนะครับนี่ ต่อไปครับ22นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> ปิดหมายเลขไหนทักมาด้วยนะครับบอกหมายเลขมาด้วยต่อไปครับ23นะครับก็จะเป็นอกคุดนะครับบางขุนพรหมกรุเก่านะครับนี่นะครับ23องค์ต่อไปครับองค์ที่24นะครับก็จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ24แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25ก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่กุเก่านะครับ นี่25ต่อไปครับ26นะครับพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่26นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่27นะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่หัวแหลมๆนะครับ ต่อไปครับ28ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่28องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29ก็จะเป็นวัดเกตนะครับนี่นะครับ29วัดเกตนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่องค์นี้องค์ที่30องค์ต่อไปครับ31นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้31องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับก็จะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับ หรือเขาเรียกกันรู้แล้วว่าเขาเรียกพิมพ์แจกแม่ครัว นี่หลวงปู่เผือกพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ32ต่อไปครับ33ปิดตาเมฆพัดเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับนี่วัดระฆังนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ34องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับก็จะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ35ต่อไปครับ36นะครับ นี่ดีกว่าพิมพ์เส้นได้นะครับบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับ36นะครับ ต่อไปครับ37นะครับพระรอดนะครับพระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่37ต่อไปครับ38ครับสิงห์นะครับนี่สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับนี่สิงห์โลหะนะครับ องค์นี้38องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ บางขุนพรหมเช่นกันนะครับ6ชั้นนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่40นะครับปิดตานะครับ เนื้อเมกพัดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่40องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่นกนะครับนี่นะครับ41นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่42ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ42นะครับ ต่อไปครับ43นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ43วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับพระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่44องค์ต่อไปครับองค์ที่45นะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับพิมพ์2หน้านะครับ องค์นี้องค์ที่45องค์ต่อไปครับองค์ที่46ก็หลวงพ่อปานนะครับนี่หนุมานนะครับขี่หนุมานนะครับ46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับ47องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่48นะครับ วัดเกต6ชั้นนะครับนี่องค์นี้นะครับ48ต่อไปครับ49ครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้49นะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรลงนะครับ มาครับองค์สุดท้ายองค์ที่50นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับEP นี้นะครับ องค์ละ100เดียวนะครับ ใครซื้อ2องค์จะส่งฟรีนะครับ ใครซื้อ องค์เดียวขอค่าส่ง50 บาทนะครับ 0966614848 ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ